ก่อนอื่นกับสบายดีพอแม่ปัสชสุนเศร้าบานไฮทุกทุกคนเนาะขาประเจ้านั่งบวชสวรรค์จำนุ่งจิตต่างหนาหน่วยงานจะมาเผยแพ่เกี่ยวกับความอันตรายของระเบิดที่บท่านแตกในประเทศลาวเนาะซึ่งว่าความอันตรายของระเบิดบบทันแตนมันมีความเป็นอันตรายร้ายเนาะต่อซีวิตของพอเม่ปาสซาน เฮ็ดไห้พ่อแม่ประชาชนเสียชีวิตรหรือโบเสียชีวิตก็พิการเสียอุงขาล้วนกะเฮ็ดไห้อ่าคว่ำโ่อปอดไพ่เกิดขึน้นทุกทุกทีเนาะเกี่ยวกับอ่าระเบิดที่ตกคขางตามพื้นแผ่นดินดานวเนาะอันนี้ก่อนเฮาจะมาค์หเกี่ยวกับความอันตรายของระเบิดเนาะเฮาจะมาค์หเกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมาของระเบิดวัท่านแต่ก่อนเนาะว่ามันมีความเป็นมาแล้วในซึ่งว่าระเบิดพัท่าน,น,นแต่นี่แม่นประวัติความเป็นมาของระเบิดนี่แม่นจะมาจากสางครามเนาะเพราะว่า,าในสมัยสงครามแม้นพวกจกักรพรรดิอเมริกาในาเหตุการณ์ต่อสู้กับปะเศลาาของกวกเฮาเนาะประวัติจะเป็น ทางานนาดินในทางอากาศซึ่งพวกเขาเจา้าได้บรรจุระเบิดยูเึ่งเพื่อบินเนาะถิ่มลงมาใสพื้นแผ่นดินดาวเอเพื่อวางขาปา,าสสาวะส้นดาวห้องให้รับหมอนเนาะซึ่งว่าระเบิดที่พวกเขาถิ่มลงมาหันบางหน่วยมันก่อไหรอลระเบิดเนาะแต่อีกบางหน่วยมันกบระเบิดเนาะมันจึงตกขังอยู่ในพื้นแผ่นดิน เ่าเห่าเป็นจำนวนล้วงหลายเนาะทจ่งเฮ็ดหาระเบิดต่างๆหันจะอยู่ทุ่งนาดินบอ,อยู่ตามผู้พาัปลาดงหอยหองล่ำคลองโบแตกะอ่าฟังอยู่ในดินกับมีเนาะมน,นีจะทานทีที่ว่าโพเพนระเบิดเนี่ยอ่เกือบว่าถูกถูกแข้งของปาเทราเนาะเพราะว่าจะเป็นหนึ่งแข้งพงซาดีล้วงนำท่า โบแก้วบริคําไส้สวรรณนาเขตอ่าข้ามวลเชียงควงอัตปือหัวพันกะเซกองจะประซักนีแมนหลวนแดวแต่มีการอ่าพบเพ้นอ่ระเบิดที่บบทัานแตกตกข้างอยู่ตามเผื่อทีนั้นเนาะเป็นจำนวนน้วงนายซึ่งว่กความเอาเกือบว่าหลายเปอร์เซ็นต์เนาะ ที่ว่าระเบิดตลกค้างอยู่ในพื้นแผ่นดินดาวของเฮานี่เกือบวาถูกแข้งเลยมาหนี้ซึ่งพบเพ้นนี่เนาะตามแต่แข้งอาจจะพบเพ้นตามหนึ่งนี่มันทงหน้าผู้พาปลาดงอา่าห้วยองข้องบึงแมนามน้ำเสดจ,จุดต่างๆเนาะที่สามารถพบเพ้นมาหนี้เขาจะมาเขาประเพทของระเบิด ประเภทของระเบิดเนี่ยส่วนใหญ่ระเบิดจะมีหาประเภทเนาะเขาจะเอาปุ๋มาให้เบิร์นแน่นอนว่าประเภทของระเบิดเนี่ยมีหาประเภทยี่ยายะมีประเภทใดเลยเนาะนี่เขาจะมาโยกคู่ให้เบิร์นเนาะประเภทของระเบิดนี่เนาะประเภทของระเบิดจะมีอยู่หาประเภทใหญ่ยานาะก็คือหนึ่งประเภทบอมบีเนาะ 2นี่หัวลูกปืนใหญ่3ระเบิดมือเนาะ4นี่แม่นบอมบี้ใหญ่5นี่แม่นมดเนาะซึ่งว่าระเบิดบอมบี้ี่จะแบ่งออกเป็นอ่า3 13สนิทเนาะน้อยก็คือ1จะแม่นบอมบี้24 2บอมบี้26แล้วก็3นี่บอมบี้63 4นี่บอมบี้61 5นี่แม่น บอมบีสามบีเด็กะบอมบอีชิปเจ็ดบีเลยบอมบีสี่สิบแปดบีเนาะนี่จะาแม่นเกี่ยวกับสถิตย่อยๆของดูบอมบีคุณลักษณะของดูบอมบีจะแตกต่างกันไปเนาะคือบอมีหนึ่งจะเป็นแบบคือลูกมักนาดเนาะหรือว่าบอมีหนึ่งจะขายเป็นนวแบบเพชรพอร์นวแน,น่อนอนทีว่าฟังอยู่ในดินส่วน อันใหญ่ๆมันจะมีประมาณใหญ่กว่าเซาก็มีเนาะเจนว่าเป็นประเภทใหญ่ของระเบิดเนะาะมันนี้หลังจากเขาจากักประเภทสถานทีแล้วเนาะวันนี้เขาจะมาเข่าถึงพ้นกระทบของระเบิดบนแผ่นแป๊เนาะว่ามันได้ส่งพ้นกระทบได้แน่ให้อ่าพ่อแม่ภาษาโซนเนาะก็คือหนึ่งในพ้นกระทบทางด้านชีวิตการเป็นอยู่ สนี่แม่นพ้นกระทบทางด้านเศรษฐกิจสังคมพ้นกระทบทางด้านชีวิตการเป็นอยู่ก็คือเฮดให่อผู้ที่ว่าถือจากอันตรายของระเบิดตั้งแต่ก็คือการเสียชีวิตเนาะการเสียชีวิตนี่แม้มีจํานวน้วงได้เนาะที่ว่าผู้เห็นแต่แตบบบ่ปีนี่จะมีผู้เสียชีวิตยยเยอะวงได้เนาะ เจ้าก๊อระเบิดบนทันแตกกวมเอาเกือบว่า30%เปอร์เซ็นต์เนาะของแต่ละปีเล็กหน่อยเียก็มีหลายเนาะส่วนอ่าส่วนพ้นกระทบทางด้านเศรษฐกิจสังคมก็คือหนึ่งเื่อทีกสิกรรมหนีแมนถือการทำลายสองหนีแมน อาคาดจะชาน์จซีเมนจะบอสามารถปลุกสางได้ก็เพราะว่าเป็นยังจึงบอสามารถปลุกสางได้เพราะว่าในพื้นที่นั้นอาจจะมีระเบิดที่ยังตู้ข,ขัง,งลวงร้ายเนาะจึงเหตุให้การปลุกสางเครื่องชาร์จเกิดมีปัญหาเนาะเพราะว่าเพราะว่าบางเทื่ยมันจะบวนนันนึงมันอาจวอนไก่เคียงมันอาจซีจมีดูกระเบิดที่ฟังอยู่ก็ได้เนาะจึงเหตุให อ่าโครงการต่างๆเพิ่นมากวดว่าเขตนี้เออมีระเบิดมีระเบิดหรือบอเนาะมันมนี่แม,น,มนพลกระทบของระเบิดบพราะท่นแตกนะนี่วิธีดีๆอย่าระเบิดบพราะท่นแตกก็คือหนึ่งนีแมนหามจับบายหายอยู่ใกล้สองนี่แมนหามให้อ่าไปทุบรือว่ายิ่งทนูใส่เนาะ ซีนี่แมนซานี่แมนหามที่ว่าเอาสินส่วนหรือแกสินส่วนของระเบิดเนาะหานี่แมนอ่าหามน้ำเอาวัตถุระเบิดไปไปประกอบในการทํามาหากินเนาะพวกนิเมนถ้าพวกเพิ้นระเบิดอยู่บอลไดแมนให้ไปแจ้งนายบาทที่ว่าผู้ใหญ่เนาะไปเบิร์บ๊อกวัให้เฮ้า จับบ่ายเนาะเจ้าการเผยแพร่เกี่ยวกับระเบิดวัฏแตแตกกอ่ามีเพียงทอนนี้เนาะถาพ่อแม่ปะสะส้าสะุนบอกเขาใจหรือสงสัยในขอล่ยหรือยังบท่านเขาใจในขอไล่ยกะะเ็เสนอถามเนาะเจ้าพอขอบใจ